เครื่องกวาดปล่องไฟวอลลี่หรือ ซี เอส วอลลี่ เกิดขึ้นที่ลอนดอนราวๆปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ตอนนั้นเป็นปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ จนกระทั่งฉันได้ค้นคว้าเพิ่มเติม จึงกลายเป็นปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ในปัจจุบัน ได้ไอเดียเรื่อง เอ ยู จากแมรี่ป๊อปปินส์ บ้าน มีหอนาฬิกาสองแห่งคือบิ๊กเบนและหอนาฬิกาโฮม บิ๊กเบนสร้างขึ้นในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสอง บ้านหอนาฬิกาสร้างขึ้นในปีพ.ศ. สองพันสามร้อยห้าสิบ บ้านผ่านไปแล้ว พวกเขา เขา งาน บ้านเป็นหอนาฬิกาที่มีความรู้สึกนึกคิด แน่นอน วอลลี่ช่างกวาดปล่องไฟและงานเล็กๆน้อยๆอื่นๆ บานาบี้เขาแค่ไปพักผ่อนในสวนสาธารณะและสร้างความบันเทิงให้เด็กๆหรือไม่ก็แสดงตามท้องถนนป๊อปปี้อยู่ในหอนาฬิกาและทำเสื้อผ้าให้ทุกคนทำอาหารและอาหารกลางวันให้พวกเขาและยังซ่อมรูบนเสื้อผ้าของทุกคนด้วย ช่างเย็บผ้าและพ่อครัวเพื่อทำให้สั้นลง แซลลี่ปิดและเปิดไฟข้างถนน เธอเป็นคนจุดตะเกียงเธอยังแจกใบปลิวหรือหนังสือพิมพ์อีกด้วย จูลี่ทำงานที่ร้านขายดอกไม้ แฟรงค์ทำงานในร้านหนังสือปัดฝุ่นและเก็บหนังสือ บรรณารักษ์ เอ็ดดี้เมลแมนแน่นอน ฮาวดี้ขนย้ายลังไม้หรือท่อนไม้ ทำงานในโรงสี วันที่ของเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ใน เอ ยู นี้อาจได้รับการปรับเปลี่ยนตามตำนาน ข้อเท็จจริงดังนั้น วอลลี่ชอบทรัมเป็ตแต่ไม่รู้ว่าจะเล่นอย่างไร แต่บานาบี้สามารถและบางครั้งจะขอให้บานาบี้เล่นทรัมเป็ตให้เขาฟังทุกครั้งที่พวกเขากำลังพักผ่อนที่หอนาฬิกา วอลลี่ไม่เข้าใจวิธีเป่าทรัมเป็ตแต่เขาพยายามอย่างเต็มที่ วอลลี่จะพยายามแต่เขาทำไม่ได้ บางครั้งบานาบี้ก็เหนื่อยที่จะสอนคนกวาดปล่องไฟลองนึกภาพวอลลี่พยายามสวมหมวกและบอกว่าเป็นหมวกแบบเนตดูสิ ป๊อปปี้แซลลี่และแฟรงค์ไม่ชอบที่บานาบี้เป่าทรัมเป็ตขณะพยายามผ่อนคลาย ป๊อปปี้จะเป็นคนทำเสื้อผ้าให้ทุกคนเสมอ เพราะไม่มีใครทำเสื้อผ้าให้หุ่นกระบอกหรือซ่อมเสื้อผ้าให้ตัวเอง จูลี่มีทรงผมที่แตกต่างกันมากมายและไม่สามารถตัดสินใจได้เลย ในคืนที่มืดและมีหิมะตกวอลลี่จะเดินไปมาพร้อมโคมไฟเล็กๆที่จุดเทียนไว้ ในช่วงเริ่มต้นงานกวาดปล่องไฟของวอลลี่เขาจะติดอยู่ในปล่องไฟจนกว่าจะเรียนรู้วิธีการเคลื่อนตัวผ่านปล่องไฟเหล่านั้นเขาจะพยายามลอดผ่านปล่องไฟที่เล็กที่สุดจนกว่าจะเจอปล่องไฟและแฟรงก์กับจูลี่จะต้องออกไปดึงเขาออกมาร่มใดก็ตามที่หุ่นกระบอกสัมผัสหุ่นกระบอกจะบินหนีและวอลลี่ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเขาจึงพูดว่าโอ้ ตอนนี้ฉันบินได้แล้ว แล้วก็ไม่ยอมปล่อยขณะที่หุ่นกระบอกลอยขึ้นไปหุ่นกระบอกทุกตัวจึงพยายามหลีกเลี่ยงร่ม เว้นแต่คุณบานาบี้จะพยายามทำตลกหอนาฬิกาบ้านเป็นเหมือนผู้ปกครองของหุ่นกระบอก แต่จริงๆแล้วบ้านเป็นผู้ปกครองที่ไม่ดีแต่หุ่นกระบอกไม่รู้เรื่องนี้เพราะพวกมันคิดว่าบ้านแค่คอยปกป้องเท่านั้น วอลลี่ไม่มีเตียงเหมือนคนอื่นๆ เขาใช้เก้าอี้ตัวใหญ่ขนฟูนุ่มพร้อมหมอนทรงกลม เขาชอบนั่งเก้าอี้มากกว่านอนโดยบางครั้งขาเล็กๆของเขาจะห้อยลงมาขึ้นอยู่กับว่าเขาหลับลึกแค่ไหน วอลลี่มีแพทพิเศษบนเสื้อกั๊กของเขาที่เรียกว่าโซบิโลพ็อกเก็ตซึ่งเป็นที่ที่เขาเก็บอุปกรณ์ทำงานทั้งหมดและแอปเปิลสำหรับมื้อเที่ยงและสิ่งของเล็กๆน้อยๆอื่นๆที่สามารถใส่ได้โซบิโลพ็อกเก็ตถูกสร้างขึ้นเมื่อเสื้อกั๊กของวอลลี่ติดอยู่ในปล่องไฟและทำให้มีรูขนาดใหญ่คล็อกทาวเวอร์โฮมยื่นเชือกบางส่วนให้กับมันเพื่อช่วยประเสื้อกั๊กตัวโปรดของเขา ซึ่งน่าแปลกใจที่แพทนั้นเป็นเหมือนพื้นที่จัดเก็บของที่มีมิติเล็กๆ เชือกที่เชื่อมหุ่นกระบอกกับบ้าน เชือกจะค่อยๆหายไปจากด้านหลังคอเพื่อไม่ให้หุ่นพันกัน แนวลึกลับ แต่สามารถจับเชือกตรงที่ต่อกับด้านหลังคอเพื่อให้หุ่นพยายามซ่อนเชือกไว้กับเสื้อผ้าหรือผง ปลายเชือกอีกด้านหนึ่งเชื่อมกับที่ใดที่หนึ่งในบ้านคล็อกทาวเวอร์ นี่เป็นตัวอย่างเชือกที่แย่มาก มนุษย์พยายามสืบหาว่าหุ่นกระบอกเหล่านั้นมาจากไหน และค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับบ้านบนหอนาฬิกา แต่ไม่สามารถสืบหาได้นานพอก่อนที่จะถูกไล่ออกจากบ้านบนหอนาฬิกา เนื่องจากไม่ชอบหุ่นกระบอกเหล่านั้น ลองนึกภาพบ้านขยับพื้นไม้แล้วผลักหุ่นกระบอกออกไปทางประตูเพื่อกำจัดมนุษย์ดู วอลลี่แม้ว่ามนุษย์จะเกิดอะไรขึ้นกับเขาในตรอกหลังบ้านแต่เขาก็ยังหาเวลาเล่นกับเด็กๆในสวนสาธารณะหน้าบ้านหอนาฬิกา วอลลี่เกลียดการ์ดเนอร์ของ วาย เอ็น เดวิดคอสเตลโล วอลลี่และเดวิดขัดแย้งกันเรื่อง วาย เอ็น อย่าลังเลที่จะเพิ่ม วาด โอ ซี ของคุณใน เอ ยู ของฉัน หรือวาดปฏิสัมพันธ์ฉันชอบแฟนอาร์ตของทุกคน หากมีคำถามใดๆเกี่ยวกับฉันโปรดอย่าลังเลที่จะถามหรือ ดี เอ็ม ถึงฉัน จะมีข้อผิดพลาดและอะไรก็ตามในเนื้อเรื่องฉันทำสิ่งนี้ในขณะที่ฉันอยู่ที่ทำงาน เนื้อเรื่องที่เหลือจะอยู่ตอนที่ วาย เอ็น โผล่ขึ้นมา หากมีคำถามใดๆ อย่าลังเลที่จะ ดี เอ็ม ถึงฉัน หากคุณต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ เอ ยู ของฉัน ติ๊กต็อก และ อินสตาแกรม คุณสามารถค้นหาได้ในประวัติของฉัน หรือเพียงค้นหา เอเดรียอาน่า สองพันหกร้อยยี่สิบหก